ไหนมาแล้วก็ทำไป <laughs> อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเรียบร้อยแล้วเนี่ย ยาแนวแล้ว ยาแนวแล้ว ดึงขยะออกยาแนว อันนี้มาทำห้องน้ำเดี๋ยวจะดูด้านบนทีนี้
ไปเปิดบันไดไว้ข้างบนไปเปิดไฟบันได
ตรงนี้เลยตรงกลางเลยใช่ไหมพี่
เนี่ยแผ่นนี้มา
แผ่นนั้นเลยอ่ะเขาบอกก็จะเปลี่ยนแผ่นนั้นน่ะ
เออให้เขาเปลี่ยนไป
ไม่เราเปลี่ยนเองได้ใช่ไหมยังไง
โอ้เปลี่ยนได้พี่ขึ้นไปข้างบนนู้นไม่ได้
มันต้องเปลี่ยนขึ้นข้างบนใช่ไหมขึ้นข้างบนถึงจะเปลี่ยนได้อ่ะ
ใช่มันต้องถอดข้างบน
อ๋อต้องถอดข้างบนนะ
เอออย่างนี้ต้องให้ช่างเขามาเปลี่ยนให้
อ๋อต้องให้ช่างมาทำให้เนาะ
เอออันนี้เราเปลี่ยนไม่ได้
แล้วอันไหนจะพอเกยกันได้พอใช้ได้ก่อนไหม
นะ
จะดันมาเกยมาอะไรกันก่อนได้ไหม ลองหาวิธีดิ พอกันฝนกันได้ก่อนที่จะมาทำ ฝั่งนี้มันอาจจะล่นมานี่หรือเปล่าเราก็ลองดันไปทางนู้น ดันให้มันเกยกัน มันทำไมมันห่างกันหรือมันแตกออกพี่มันแตกออกหรือไง
นี่มันแตกแล้วมันผุ
อ๋อมันแตกใช่ไหมมันแตก
มันหมด มันแตกแล้วเนี่ย
อ๋อมันแตกมาเนาะ
อืม
เพราะปกติมันจะเกยกันพอดีใช่ไหมมันเกยกันพอดีพอเกยกันมันก็ไม่มีรั่วอันนี้พอแตกออกมาก็ต้องเปลี่ยนเนี่ย
อืม เออเป็นนั้นไม่ได้มันผุแล้ว
ต้องเปลี่ยน
แรงๆพังเลยนะ
จะได้รู้แล้วทีนี้ ถ้าเราเปลี่ยนเองล่ะมันจะลำบากไหม
อืมเปลี่ยนแล้ว
หรือต้องขึ้นข้างบน
ไม่ใช่อันนี้พี่ไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกันนะ
ไม่เคยเปลี่ยนนะ
เออมันต้องมีช่างเขาเก่งๆมาทำได้
อ๋อ โอเคอย่างนั้นก็รู้แล้วแต่จะพอแก้ไขได้ไงก่อนพี่แค่นั้นน่ะพอใช้ได้ก่อนถ้าช่วงนี้มันยังตกอยู่แก้ไขไว้สักหน่อย
เอาไว้กาวไหมพี่
เดี๋ยวจะเอากาวที่ยิงใช่ไหมโอเคโอเค
เออนั่นแหละ
ช่างแดงเรียงแผ่นแล้วนะเอาแผ่นมาเรียง หาอะไรรองไหมพี่ นั่นน่ะรองตรงใต้นั่นน่ะ พันแล้วก็รองไว้ดันให้มันดีดขึ้น นั่นแหละลองแล้วก็ดันให้มันดีดขึ้นให้มันประกบกันไว้อย่างเงี้ย นั่นแหละ ตรงจุดนั้นแหละผมว่ารั่วก็รั่วตรงนี้แหละ ลองเรียงดู แล้วก็ดันเข้ามาฝั่งนี้ก็ได้ไอ้ฝั่งอยู่นอกกันนู้นให้มันรั่วข้างนอกก็ไม่เป็นไรมั้งทางนู้น ให้มันดันเข้าหากัน เนี่ยแหละหาอะไรลองตรงนี้ จะเอาอะไรก็บอกนะพี่
แน่นปึ๊กมาแล้วว่ะ
แน่นแน่นแน่นไม่ต้องไปดันมันอันนั้นพี่ดันนั้นขาวๆอย่างเดียว
ขาวๆก็โอเคแล้วมันซ้อนกับแผ่น
ถ้ามันซ้อนกันก็จบแล้วไอ้พวกนั้นไม่ต้องไปยุ่งมันเพราะมันมีตัว mark เกาะอยู่
มันซ้อนกันแล้ว
ถ้ามันซ้อนกันแล้วก็จบพี่
โอเคเนี่ย
ถึงหล่นก็หล่นไม่เยอะหรอก เว้นแต่มันแรงจริงๆอ่ะนะน่าจะรอดแล้วแหละทีนี้เหลือแต่ฝั่งในแล้วทีนี้ โอเคแล้ว มันเกยกันออกมาแล้วมันดีดออกมันดีดออกทีนี้เกยค่อมแล้วก็จบแล้ว ถ้ามันไม่แตกก็จบทีนี้เหลือแต่ด้านหน้าพี่ต้องดูรูข้างล่าง
นี่
ดูรูข้างล่าง
โอ้อันนี้มันมาอย่างไง
ผมว่ามันเป็นจั่วด้านหน้านู้นนะเหมือนกับเป็นจั่ว นู่นน่ะจั่วด้านหน้านู่น จุดของมันน่ะ เราไปยืนอยู่บนแผ่นปูนด้านหน้าพอดีแล้วพี่ก็มองข้างล่างแล้วก็ดูด้านบน เพราะมันจะรั่วด้านบนลงมาที่รู เดินถึงไหมด้านนู้น จะเข้าได้ไหม
นี่ที่รั่วคือตรงนี้เองนะ
ที่เห็นรูแหละ
เห็นไหม
แต่ถ้ายิงไม่ถึงก็จบอะไม่น่าจะยิงถึงน่าจะสูงเนาะ ต้องขึ้นด้านบนถ้างั้นอ่ะไม่เป็นไรพี่ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ
ดูเผื่อมันก็
เผื่อมันทำได้ใช่ไหม สองจุดเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วแหละ
งั้นก็รอดูผลงานเอา
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็รอจุดโน้น
ตรงนี้
ช่างแดงขึ้นดู เหมือนนั่นแหละจั่วตรงนั้นแหละ ถ้ารั่วมันจะรั่วจั่วแถวนั้นแหละ
มันถอยลงมาทางนี้
ด้านบนมันจะรั่วมาจากด้านบนรู้สึกวันนั้นเอาปูนไปยาอยู่ด้านบนอยู่แต่ทีนี้มันน่าจะมีแผ่นกระเบื้องมันเกยกันนะเกยอาจจะผิดพลาดอะไรเงี้ยเป็นไปได้อยู่ ตรงสามจั่วพี่ดึงดูก่อนนะอย่าให้มันหลุดกระชากดูก่อนว่ามันจะหลุดหรือเปล่าเดี๋ยว มันอันตรายเรา ดึงดูก่อนเพราะว่าเหล็กมันนานแล้ว
มันไม่มีแสงนะ
มันไม่มีแสงหรอกมันรั่วแบบ
ว่าแต่ว่ามัน
ตรงหัวมันพอดีพี่ ตรงหัวมันพอดีเหมือนกับหัวสามแยกพอดีเลย
เออเหมือน
ตรงจั่ว
น่าจะเป็นข้างบนนี้แหละ
ใช่เป็นข้างบนจั่วมันพอดีเลย
อ๋อเออตรงสามแยกอ่ะ
ใช่สามแยกพี่พอฉีดได้ไหมเราฉีดข้างล่างอ่ะ
ไม่ ได้เป็นแผ่นสังกะสีเขากันไว้
อ๋อแผ่นสังกะสีแปะไว้น่าจะรั่วมาจากด้านบน ต้องขึ้นด้านบนอุดด้านบน
ใช่
เพราะสังกะสีมันแปะประกบไว้ใช่ไหม
ไม่ถ้าไม่อันนี้ไม่กั้นไว้เรายังมองเห็นแสงไง
ใช่มองเห็นแสงเราก็ฉีดได้มันจะพอแหวะไอ้สังกะสีออกได้ไหม
ไม่ได้เรายืนไม่ถนัดด้วยตรงกลาง
เออมันสูงไปเนาะเออมันสูงไม่ได้ไม่ได้ ทำไม่ได้ก็ต้องยอมมันนะพี่ ถ้าทำลองดูจนกว่าจะไม่ได้ก็ต้องยอม ต้องหาวิธีอื่น
ไหลมานี่
ไอ้เจ้าแม็กบอกว่ามันตรงจั่วพอดีเลยตรงหัวจั่ว
ตรงเนี้ยนะ
ใช่
เออ
ตรงหัวจั่วพอดีเลยเขาก็หยอดด้านบนแล้วแหละแต่ทีนี้มันอาจจะหยอด แล้วมันสึกออกหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราไม่รู้
น่าจะเล้าอีก
ใช่เพราะมัน2 ปี 3 ปีแล้วที่หยอดอ่ะ
ไว้อย่างนั้นเวลา
ถ้าไงก็ต้องหาคนมาขึ้นนะเนาะแต่ต้องขึ้นข้างนอกอ่ะ
ยังไงต้องให้ แต่ว่าให้คนเขาขึ้นนะ
ขึ้นข้างนอกอ่ะต้องขึ้นข้างนอกแล้วก็ยาข้างนอก
ใช่ ให้เขาขึ้นข้างบนนะข้างบนเลย
ครับข้างล่างมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว มันก็ต้องยอมมันนะเนาะอย่างนั้นนะ อ้าวพี่กลับ
โอเคจบแค่นี้
จบจ็อบจบจ็อบเพราะว่ามันไม่ได้แล้วมันต้องยอม
เกินความสามารถของ
เราก็ทำเต็มที่แล้ว ต้องยอม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่หยอดรูไอ้นี่ไว้แม่น้ำลงอ่ะ
ไหน
เนี่ยบนฝ้านะ
รูฝ้าใช่ไหม
แต่มันมองไม่เห็นขึ้นข้างบน
หยอดรูฝ้าก็ได้แต่มันจะหยดลงไปข้างล่างไหมมันจะติดข้างล่างไหม ไม่ใช่ไหม หยอดเลยถ้างั้นก็หยอด ถ้างั้นหยอดรูฝ้าไว้ก่อน โอ้ถือว่าได้งานเลยนะวันนี้มาเนี่ย
พี่ยังคิดเลยกู พี่ยังคิดแล้ว คิดไกลนึกถึงว่า
<laughs> ไม่ใช่มาอีกเที่ยวนึงมันจะเสียเวลามาเนี่ย
ไม่ใช่พี่ว่าดูว่า ถ้าเกิดมาที่มันคิดว่านั่นเป็นรูลงข้างล่างไม่มีอะไรอุดพี่คิดอย่างนั้น
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีอะไรอุดพี่กล่าวว่า ท่อน้ำไอ้เราที่ลงไปข้างล่างอาจจะตันข้างล่าง
มันตันอยู่ในรอ ตันอยู่ในรู
พี่คิดว่าอย่างนั้นนะดีว่าไปเจอนะมันอยู่ข้างบน
แต่ถ้าอยู่ข้างล่างตันแล้วปวดหัวเลยอย่างนั้นน่ะ
ตายอย่างนั้นนะพี่ไปไม่ถูกเลยนะ
ทำอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ย ใช่ เพราะมันต้องไปเจาะข้างล่าง
โอ้มันงานใหญ่เลยนะ
ใช่งานใหญ่ อันนี้ก็จัดตรงนี้เลยโอเค ยิงตัวนี้เลย ทิ้งไปก่อนเดี๋ยวข้างบนก็หาช่างมาขึ้น
ไอ้ช่างที่ว่าเขา
ที่เขามีบันไดข้างนอกอ่ะบันไดยาวเขาจะขึ้นได้เลยก็จะขึ้นข้างนอก ขึ้นแล้วก็ไปโป๊ะเอา ต้องโป๊ะเยอะๆทีนี้
ต้องให้เขาตอนนี้ว่าเขามาเปลี่ยนนะเขาทำไปทีเดียว
เปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนเสาไฟ <laughs> เปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยน
ไอ้นั้นน่ะเผื่อเขาเวลาเขามาเปลี่ยนไอ้แผ่นนั้นน่ะ
อ่า
ให้เขาทำไปทีเดียวเลย
ก็ถ้าเปลี่ยนแผ่นนี้ก็น่าจะต้องทำทีเดียวเพราะยังไงก็ต้องขึ้นอยู่ดีใช่ไหม
เขาขึ้นไปทีเดียวไง
ต้องขึ้นอยู่ดี
แล้วเราคนหน
โอเค ถ้างั้นก็ รอเปลี่ยนนะถ้าเปลี่ยนอันนี้ได้
ถ้าเราคนหนบางทีเสียตังค์ไม่รู้กี่รอบอย่างนั้นน่ะ
ใช่ทีเดียวเลย เหมากันไปเลยว่าเท่าไหร่ใช่ไหมสองจุด
นั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้น
เออสองจุดเท่าไหร่เราชี้จุดเลยจุดอันนี้เปลี่ยนจุดนั้นอุดแค่นั้นแหละจบ
นั่นแหละทีเดียวก็ไม่ต้องจ้างมาหลายรอบไง
ครับ ครับ ไปเลย
แต่นั้นทะเลมาเหรอตัวดำหมดเลย
<laughs>
ฮะแล้วไปเล่นน้ำทะเลมาตัวดำเปียเลยอ่ะ
ไปฉีกอะไรของแม่อีกอะ
เฮ้ยฉีกแล้ว
โอ้โหนี่เบอร์หวย
ฉีกสมุดฉีกอะไรเขาหมดเก็บ
นู่นเอาให้แม่
อืม
เอาของยายหยีอะ
เก็บของไอ้ยี ยี